3 2
และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมตัวขับเคลื่อน 4 ล้อกันค่ะ ในตัวไทเทเนียมไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันไม่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะนี่ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหลังตรงด้านนี้นะ ด้านคาดที่เป็นตัวท้ายของเอเวอเรสต์ก็จะมีมาให้แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็กล้องช่วยถอยจอด ประตูสัมภาระท้ายก็ให้มาเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ นี่แล้วก็ยังมีฟังก์ชันให้เราได้ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสัมภาระด้านท้าย หรือว่าจะเพิ่มผู้โดยสารแถวที่ 3 ค่ะ โดยการใช้งานของตัวนี่เบาะไฟฟ้าด้านหลังนั่นเอง ก็สามารถให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ด้านหลังมีช่องเก็บของให้เราได้วางของเก็บของได้อย่างง่ายค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้มี power outlet charge ให้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันค่ะ ถ้าทางฝั่งของด้านในนะ ไม่ว่าจะเป็นแถว 3 แถว 2 ค่ะ เวลาการขึ้น หรือว่าตัวเบาะเป็นเบาะหนังมาให้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4อ่ะมา เวลาขึ้นถ้ากรณีที่เราจะต้องการแค่นี้ 45 องศา เราก็สามารถเลื่อน แล้วก็เข้าไปในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 กันได้เลยค่ะอึ๊บนี่แล้วก็ก้าวเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ นั่งได้สะดวกสบายพร้อมกับนี่ช่องปรับอากาศหรือว่าช่องลมของช่องแอร์ด้านหลังผู้โดยสารแถวที่ 3 ให้ ไฟส่องสว่างนี่ค่ะ ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย แล้วเดี๋ยวมาทางฝั่งด้านนี้นี่นี่นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านซ้ายของตัวรถตรงนี้ค่ะ จะมี power outlet charge เพิ่มเติมให้อีก 1 จุด มีด้านหลังหนึ่งด้านหน้าอีกตรงนี้อีกหนึ่งค่ะไปต่อค่ะไปต่อกับผู้โดยสารแถวที่ 2 กัน เวลาจะขึ้นแถวที่ 2 ก็เหมือนเดิมค่ะนี่เราก็ดันมาแค่นี้ให้สุดแล้วก็ดันแบบนี้ค่ะอึ๊บสะดวกสบายเลย ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถใช้งานตัวเบาะได้ เพราะว่าเบาะค่อนข้างเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเบามากเลยค่ะ ถ้าเป็นทางฝั่งด้านนี้จะมีตัวยื่นขึ้นมา แล้วก็ดันที่เหล็กค่ะ แล้วก็ดันไปข้างหลังแบบนี้ นั่งได้สะดวกสบาย legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ ทางฝั่งด้านบนกันก่อน นี่ จะมีช่องปรับอากาศ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารให้ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ที่เท้าแขนให้มาค่ะ เป็นหนังเหมือนกัน นี่หนังสีดำเดินด้ายสีดำมีช่องวางขวดน้ำวางแก้วน้ำให้ นี่ฟืบแล้วก็ดันเก็บ เวลานอนก็สะดวกสบายเพราะว่าตัวดัน belt ตรงนี้ค่ะ เขาจะมีช่องเก็บให้ แล้วก็ลงมานอนตรงนี้ได้เลยนี่ สะดวก นอนได้สบายเพราะว่าเป็นแบบระนาบเดียวกัน อันเนี้ย ชอบตรงนี้เลย เวลาเราเดินทางระยะทางไกลๆอาจิจะเป็นคนชอบนอน ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มีตัวปลั๊กแปลงไฟให้ มีพอร์ต USB พอร์ต Type C ให้ มีตัวปรับความแรงพัดลมมาให้ อันนี้จะเป็นของทางฝั่งของขับเคลื่อน 4 ล้อ นี่ตัวจับเวลาดึงช่วยดันก็สะดวกค่ะ เผื่อพื้นที่ในการที่เราจะต้องจอดในบ้านแล้วค่อนข้างแคบไม่สามารถลงด้านขวาได้หรือว่าด้านใดด้านหนึ่งได้ เราก็สามารถลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่มาที่ประตูด้านข้างกันบ้าง ทางฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้จะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้ ทางฝั่งด้านขวาด้วย นี่ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานของผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ด้านบนเป็นหนัง ตรงกลางเป็นหนัง ที่เท้าแขนก็ให้มาเป็นหนังค่ะ มีตัวปุ่มกดกระจก ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็เป็น one touch อัตโนมัติทั้ง 4 บานด้วย ไปดูทางฝั่งของคนขับกัน ใครที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอเวอเรสต์ขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ติดต่อผ่านแอดมินก็ได้ หรือว่าติดต่อผ่านอาจิเข้ามาก็ได้ค่ะ มาทางฝั่งของคนขับกันบ้าง ระบบเตือนมุมอับสายตา ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ มีมาให้ตรงบริเวณกระจกด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่ตัวที่บอกไปว่าไทเทเนียมอ่ะ ขับ 2 หรือขับ 4 เขามีตรงเนี้ยตัวโครเมียมตรงเนี้ยเราสามารถ wrap ได้หรือว่าสามารถใช้งานของตัวโครเมียมแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless แล้วก็ช่องเสียบกุญแจให้ ฝั่งทางด้านคนขับด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านบนเป็นหนัง ตรงกลางเป็นหนัง ด้านล่างเป็นที่เท้าแขนแบบหนังสีดำเดินด้ายสีดำ มีไฟ ambient light มีตัวลายไม้ แล้วก็ตัวปุ่มกดกระจกในการใช้งานปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าอย่างที่บอกไปว่าเป็นกระจกไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็ one touch ทั้ง 4 บานเลยค่ะ ไปด้านในกันดีกว่า นี่ 1 2 3นี่เข้ามาค่ะ ก็นั่งได้ง่ายสะดวกเบาะหนัง เป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้ ดันเข้าดันออก ปรับเอนได้เลย พวงมาลัยก็ให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะ เวลาใช้งานค่ะ เวลาสั่งสตาร์ทรถพวงมาลัยจะเบา แล้วก็ทำให้เราขับขี่ได้อย่างสะดวกด้วย ทิศทางการใช้งานก็สามารถปรับได้4ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ พับเก็บ ช่องวางแก้วน้ำ มีไฟ ambient ตัวลวดลายลายไม้ แล้วก็มีตัวปรับไฟค่ะ ในฟังก์ชันด้านหลังตรงนี้ตัวเปิดห้องสัมภาระท้ายไฟฟ้ามีมาให้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือว่าขับ 4 แล้วก็ปุ่ม Push Start ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อกับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ 2.0 ลิตรค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารของตัวขับเคลื่อน 4 ล้อกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย